ถ้าเราโดนสรรพากรประเมินเรื่องของเงินกู้ยืมกรรมการจะแก้ไขยังไงได้บ้างคะ สวัสดีค่ะพี่เก่งนะคะ เคสนี้นะคะเป็นเคสที่พี่เก่งคิดว่าน้องๆทุกคนหรือว่าผู้ประกอบการทุกคนก็น่าจะเจอเคสนี้นะคะ เนื่องจากว่าค่ะมีลูกค้าท่านหนึ่งโทรปรึกษาพี่เก่ง พี่เก่งก็เลยให้คำแนะนำไปบางส่วนนะคะ แต่ว่าเคสนี้ค่ะพี่เก่งอยากจะแชร์ให้พวกเราฟังเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการที่เราจะวางแผนเรื่องของการใช้เงินแล้วก็วางแผนเรื่องของภาษีด้วยนะคะ เรื่องราวมีอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่าน้องท่านหนึ่งค่ะที่โทรเข้ามาปรึกษาพี่เก่งเนี่ยบริษัทของคุณพ่อนะคะ ก็ทำธุรกิจมานานและแล้วก็ทำเป็นลักษณะของเจ้าของคนเดียวค่ะ ก็คือพ่อถือหุ้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีก็มีผู้ถือหุ้นอีกสองท่านที่ถือคนละหุ้นเดียว คุณพ่อของน้องนี่ค่ะก็เป็นกรรมการผู้มีอำนาจคนเดียวนะคะในการเซ็นเอกสารเบิกจ่ายต่างๆนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าสรรพากรค่ะได้สุ่มตรวจนะคะ แล้วก็พบว่างบของบริษัทนี้ค่ะมีประเด็นที่แปลกๆอยู่หลายเรื่องนะคะหนึ่งก็คือมีกำไรสะสมอยู่ในงบนะคะยี่สิบห้าล้านกว่าๆแล้วก็มีบัญชีลูกหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการนะคะยี่สิบสี่ล้านแล้วก็มีเงิน โอ ดี นะคะเงิน โอ ดี ที่เราได้สินเชื่อจากแบงค์นะคะมาใช้หมุนเวียนในธุรกิจใหญ่ประมาณสักวงเงินสักสิบล้านบาท ซึ่งดอกเบี้ยก็วิ่งอยู่มาสัก แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็แล้วแต่ช่วงทีนี้ค่ะสรรพากรก็มองว่าเคสนี้นะคะเวลามีรายได้เข้ามาแล้วก็มีกำไรเหลืออยู่ในบริษัทมีเงินสดเหลืออยู่ในแบงค์เนี่ยนะคะกรรมการก็ถอนเงินออกไปเป็นก้อนๆอาจจะไปใช้ส่วนตัวหรือเอาไปทำอะไรที่เป็นนอกระบบนะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เงินมันไปพักอยู่ในบัญชีของเงินให้กู้ยืมกรรมการหรืออีกสาเหตุหนึ่งคือเรื่องของการที่กรรมการค่ะสำรองค่าใช้จ่ายให้กับบริษัทไม่ว่าจะเป็นสำรองจ่ายค่าซื้อของนะคะสำรองจ่ายเงินเดือนสำรองจ่ายพวกค่าโฆษณา Facebook หรือว่าค่า Google Ads อะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เป็นการสำรองจ่ายจากกรรมการซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทและกรรมการนะคะไม่เคยได้เอาบิลมาเบิกบริษัทเลยนะคะหรือไม่เคยเอาบิลส่งสำนักงานบัญชีอันนี้ค่ะมันทำให้มีการช่องว่างของการบันทึกบัญชีเกิดขึ้นนะคะเพราะว่านักบัญชีเนี่ยเวลาเขาเห็น statement วิ่งในบริษัทนะคะแล้วมีการถอนเงินออกไปเป็นก้อนๆหรือว่าจะเป็นรายการที่ไม่มีหลักฐานมาประกอบการบันทึกบัญชีนะคะอันนี้เป็นทางบัญชีเองเนี่ยนักบัญชีเองเขาเขาพยายามหาสาเหตุแล้วก็ถ้ามันไม่มีบิลมาบันทึกบัญชีนะคะรายการนี้ก็ต้องยอมรับว่าต้องลงบัญชีเป็นลูกหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการนะคะบัญชีนี้หมายความว่าเงินที่หายไปจากบริษัทไปอยู่ที่กรรมการกรรมการไปใช้ส่วนตัวนะคะอันนี้ในแง่ของตัวสรรพากรหรือว่าทางนักบัญชีหรือผู้สอบบัญชีนะคะรายการนี้จริงๆต้องมีการคิดดอกเบี้ยระหว่างกันนะคะโดยที่ไปอ้างอิงเรื่องของตัวดอกเบี้ยเงินฝากประจำของธนาคารแบงก์ไหนก็ได้นะคะในการคิดดอกเบี้ยว่ากรรมการเอาเงินออกไปใช้แล้วก็ต้องคืนดอกเบี้ยให้กับบริษัทนะคะแต่ว่าประเด็นของเคสนี้ค่ะมีความซับซ้อนเนื่องจากว่าทางฝั่งหนี้สินก็คือฝั่งบริษัทนี้ค่ะมีการกู้แบงค์นะคะกู้เงินแบงค์มาใช้เป็นลักษณะของเงิน โอ ดี ในวงเงินที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็มีการหมุนเวียนใช้จริงๆด้วยสรรพากรก็เลยประเมินว่าเคสเนี้ยค่ะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเงินจาก โอ ดี นะคะก็ต้องหมุนไปทางฝั่งลูกหนี้กรรมการด้วยก็หมายความว่ากรรมการเอาเงิน โอ ดี ไปใช้ส่วนตัวนะคะอันนี้ค่ะสรรพากรประเมินบริษัทนี้นะคะน้องเออน้องคนนี้เล่าให้ฟังว่าสรรพากรประเมินว่าให้กรรมการนะคะเสียดอกเบี้ยให้บริษัทในอัตราของดอกเบี้ยเท่ากับ โอ ดี เลยนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเราคำนวณตัวเลขเล่นๆนะคะเงินยี่สิบสี่ล้านบาทนะคะคูณที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นยอดเงินดอกเบี้ยที่กรรมการจะต้องคืนบริษัทเนี่ยเป็นยอดเงินประมาณปีละสองล้านสี่ซึ่งอย่างนี้ค่ะลักษณะแบบนี้กรรมการก็รู้สึกไม่ค่อยไหวนะคะเพราะว่าตัวเลขใหญ่มากกับอีกอันนึงค่ะสรรพากรก็ถามว่าทำไมบริษัทมีกำไรสุทธิหรือว่ามีกำไรสะสมอยู่ในงบตั้งเยอะนะคะทำไมไม่จ่ายเงินปันผลออกไปทยอยจ่ายทุกปีก็ได้เพื่อให้เงินนะคะออกไปลักษณะของรูปเงินปันผลแล้วก็จ่ายทำเรื่องของหักค่าใช้จ่ายนำส่งสรรพากร สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่โอนออกไปเป็นตัวเงินปันผลนะคะเคสนี้ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันซึ่งสรรพากรเองก็ให้แนวทางสองแนวทางในการแก้ปัญหาเคสนี้นะคะ ซึ่งเคสนี้ค่ะพี่เก่งก็แนะนำน้องไปว่าถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเพราะว่าตัวเลขมันสะสมมาหลายปีการแก้ปัญหาของเคสนี้นะคะพี่เก่งก็มองว่า ในวิธีทางเลือกสองทางเลือกคือหนึ่งคิดดอกเบี้ยกรรมการปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีปีละสองล้านสี่นะคะกรรมการต้องเอาเงินคืนบริษัททุกปีนะคะเงินต้นก็ยังคงเหลืออยู่นะคะเงินต้นเงินต้นไม่ได้หายไปไหนกับวิธีที่สองค่ะให้ทำลักษณะของเอายี่สิบสี่ล้านเนี่ยค่ะจ่ายเงินปันผลออกไปเลยนะคะแล้วก็ให้เสียภาษีให้จ่ายแล้วก็จะได้จบกันไปนะคะเคสนี้ค่ะแนวทางทางออกสองทางเลือกนะคะพี่เก่งก็แนะนำว่าทางเลือกที่สองน่าจะดีกว่านะคะอันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูว่ากรรมการสามารถที่จะเอาเงินสดนะคะคืนบริษัทเพื่อมาเอาเงินตรงนี้ค่ะไปจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่ายของเงินปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในแง่ของบัญชีก็สามารถจะหักกบลบกันได้โดยก็ทำรายงานการประชุมนะคะว่าประกาศจ่ายเงินปันผลจากกำไรของปีไหนปีไหนบ้างนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวเงินนะคะก็ให้ทำรายงานประชุมว่าเงินที่จะต้องจ่ายเนี่ยให้ไปหักกับตัวลูกหนี้กรรมการได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะมีประเด็นเรื่องของเรื่องของแค่ภาษีที่จะต้องนำส่งสรรพากรที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ออกไปค่ะอันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขที่กระชับแล้วก็จบด้วยนะคะไม่งั้นถ้าไปเลือกวิธีที่หนึ่งค่ะยังไงเงินก็ หมุนออกมาก็จะทำให้เงินต้นไม่จบนะคะมันก็ยังจะค้างอยู่อย่างนั้นแล้วก็ต้องเสียดอกเบี้ยกันทุกปีด้วยนี่พี่เก่งก็แนะนำลูกค้าไปประมาณนี้นะคะค่ะเรื่องที่พี่เก่งเล่าให้พวกเราฟังนะคะก็เป็นเคสจริงๆที่เกิดขึ้นแล้วมีน้องโทรเข้ามาปรึกษานะคะทีนี้พี่เก่งอยากจะแนะนำพวกเราอย่างนี้ค่ะเคสอย่างนี้นะคะพวกเรามีโอกาสเกิดขึ้นกันทุกคนนะคะเพราะว่าเวลาพี่เก่งตรวจงบการเงินของน้องๆที่ส่งเข้ามาตรวจสอบนะคะจะเจอประเด็นนี้กันเกือบทุกงบเนื่องจากว่าเราก็ค่อนข้างจะใช้เงินโดยที่ไม่ได้แยกกระเป๋าเงินกันระหว่างบริษัทกับส่วนตัวนะคะพี่เก่งขอแนะนำแล้วก็จะได้ไม่เกิดปัญหาในเคสแบบนี้เหมือนเคสที่พี่เก่งเล่าให้ฟังนะคะพี่เก่งขอแตกเป็นสัก สามสี่ ประเด็นนะคะประเด็นแรกค่ะการแก้ปัญหาเคสนี้หนึ่งนะคะ เราจะต้องมีการแยกบัญชีระหว่างเงินส่วนตัวกับเงินบริษัท นั่นหมายความว่าเราต้องรู้ค่ะว่าเราเองเนี่ยจะต้องตั้งเงินเดือนนะคะ ตั้งเงินเดือนตัวเองให้พอใช้กับค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเราด้วย สองนะคะ พวกค่าเช่านะคะ ค่าเช่าออฟฟิศ ค่าเช่ารถ หรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายให้กับกรรมการ เช่นโบนัส ค่าตอบแทนกรรมการพวกนี้ค่ะ เราก็ควรตั้งให้ครบนะคะ เพื่อให้เรานะคะเอาเงินจากบริษัทมาเข้าบัญชีส่วนตัวเรา เพื่อเป็นการจ่ายค่าตอบแทนของกรรมการ หรือว่าจ่ายเงินเดือนกรรมการ กรรมการก็เอาเงินตรงนี้ไปใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ มันก็เป็นการแยกกระเป๋าตังค์กัน เราจะไม่ทำวิธีการที่เราพอเงินเข้ามาในบัญชีแล้ว หรือว่าเห็นบัญชีมีเงินเยอะๆก็ถอนออกไปใช้อย่างนี้นะคะ อันนี้จะไม่ไม่อยากให้ทำแบบนี้เพราะมันจะเกิดปัญหาอย่างที่เมื่อกี้พี่เก่งเล่าให้ฟังตอนแรกนะคะ อันที่สองค่ะ กรรมการเวลาเราสำรองเงินไปใช้จ่ายให้กับบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายสำรองอะไรก็แล้วแต่สำรองการซื้อสินค้า สำรองจ่ายเงินเดือนพนักงานในช่วงของการเริ่มต้นธุรกิจ พี่เก่งคิดว่าทุกคนเจอแบบนี้กันทุกทุกคนทุกเคสนะคะ อันนี้ค่ะ พอเราจ่ายสำรองไปแล้วเราต้องรีบทำหลักฐานหรือว่ารีบหาใบเสร็จมาให้ทางบัญชีนะคะ หรือว่าส่งเอกสารตรงนี้ให้สำนักงานบัญชี หรือกรณีสำนักงานบัญชีเขาถามว่าเงินยอดนี้ที่โอนออกไปเนี่ยไปจ่ายค่าอะไร เราต้องพยายามจำให้ได้หรือว่าจดจดให้ได้นะคะ จดแล้วก็บันทึกโน้ตไว้ว่าอันนี้จ่ายอะไรไปบ้างแล้วก็พยายามหาหลักฐาน ถ้าหลักฐานไม่ได้ก็แจ้งทางบัญชีค่ะว่าเดี๋ยวทางนักบัญชีจะแนะนำค่ะว่าเราจะต้องทำเอกสารหลักฐานยังไงเพื่อให้ค่าจ่ายรายการนั้นค่ะน่าเชื่อถือแล้วก็สามารถจะลงบันทึกค่าใช้จ่ายได้นะคะ อันนี้ค่ะเราต้องระวังเรื่องพวกนี้มากๆ เพราะบางคนนะคะรูดการ์ดจ่ายค่าซื้อของให้บริษัทรูดไปรูดมาบิลทุกอย่างก็ไม่ได้ขอไว้นะคะเลยทำให้เวลาเราต้องถอนเงินมาใช้สำหรับหมุนเป็นธุรกิจนะคะมันไม่มีหลักฐานไปบันทึกมันก็จะกลายเป็นว่าก็จะติดติดบัญชีลูกหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะประเด็นสุดท้ายค่ะกรณีที่เราทำธุรกิจแล้วนะคะแล้วเราก็มีกำไรทุกปี ถ้าเงินในบัญชีเราเหลือเยอะนะคะ เราคิดว่ากรรมการอยากได้เงินก้อนไปทำธุรกิจอื่นหรือว่าไปทำอะไรที่เป็นส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเทอมลูกหรือไปเล่นหุ้นอะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ วิธีการก็คือว่าให้น้องน้องๆนะคะทำเงินออกเป็นก้อนอย่างนี้ค่ะ ในรูปของเงินปันผล อันนี้เป็นวิธีการออกแล้วก็เสียภาษีเซฟที่สุดนะคะ เนื่องจากเงินปันผลเนี่ยค่ะเสียภาษีหักค่าใช้จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าตอนสิ้นปีนะคะ จะเอาไปคำนวณรวมกับฐานเงินเดือนเราหรือเปล่า หรือถ้าเราคิดว่าฐานเงินเดือนเรามากกว่าตัวเลขภาษีเรามากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเราก็เวฟไปเลยนะคะ เงินปันผลเราไม่ต้องเอามารวมเป็นฐานในการคำนวณเงินได้รวมของเราทั้งปี หรือบางบริษัทค่ะ มีกำไรสะสมเยอะ แล้วก็กรรมการเองก็มีระเบียบวินัยในการใช้เงินนะคะ ก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เงินอะไรมาก ก็สามารถที่จะเอาเงินนะคะเก็บไว้ในบริษัทได้นะคะ บางคนเองก็มีทำธุรกิจมานานค่ะ ก็มีทั้งกำไรสะสม แล้วก็มีบัญชีเงินฝากธนาคารค่อนข้างจะเยอะนะคะ เงินตรงนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ได้จ่ายเงินปันผลก็เก็บไว้ในบริษัทได้ ก็อาจจะเอาไปลงทุนทำอย่างอื่นในนามบริษัทก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินออกตลอดเวลานะคะ อันนี้พี่เก่งก็อยากจะแนะนำในเรื่องของการจัดระเบียบวินัยทางการเงินของพวกเราทุกคนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เจอปัญหาเหมือนเคสที่พี่เก่งเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะ ในเคสนี้พี่เก่งก็ขอสรุปคลิปไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ